ดีครับ ผมชื่อแรมโบ้ ผมเป็นน้องหมาพันธุ์บีเกิล โดนนี้ผมกำลังกินผักบุ้งอยู่ <laughs> สมาชิกใหม่นี่ครับ แต่ก็ชื่อโบโบเหมือนเดิมมาแหละ อืม เอา เอาเข้าไป เออ เอา สนุกไหม เออ เอาติดคอแล้วนะ มาเป็นเพื่อนเล่นฟันฟานนี่ครับ ส่วนฟันฟานก็ สวัสดีครับผมชื่อฟันฟาน <laughs> มองกล้องอีกต่างหาก ตอนนี้ก็นั่งเล่นขี้ดินอยู่นะครับ รถดำ รถดำกับขี้ดิน ทำอะไรลูก หืม อะไรจ้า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  ก็ตอนมาแรกๆเขาก็หยอกกันอยู่นะครับ แต่พอสักพักรู้สึกว่าจะไม่สนใจกันและกันซะงั้น อ้าวเล่นอะไรล่ะนั่น อืม เอา เจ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  เอา เอานึกว่าจะไปแกล้งโบ ถ้าเปรียบเทียบอายุก็น่าจะพอๆกันนะ โบกับฟันฟาน เอาเห็นเป้าหมายยัง ฟันฟานก็แปลกนะครับ ชอบ ชอบจับขี้ดินไปใส่โบ ก็ว่าจะทำคลิปแบบยาวๆเต็มๆอยู่นะครับแต่ สองคนนี้แป๊บๆก็เบื่อกันนะครับ สองคน <laughs> หนึ่งคนกับอีกหนึ่งตัวดิ แป๊บๆเขาก็เบื่อกันนะครับ เพิ่งอาบน้ำมานะฟาน แป้งยังไม่ยังไม่จางเลยเนี่ย แล้วก็มาเล่นดินอีกแล้ว โบะ โบะ แล้วโบะ แล้วโบะ ไม่สน <laughs> เล่นหญ้าใหญ่เลย อ้าว มีปัญหา <laughs> ฟานนี่ใส่เสียมากเลย แล้วเอาดินไปหว่านเขาทำไม นั่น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 เออเกือบกำตามสนอง เอา ฟานเอาดินไปหว่านโบไม่ได้นะลูก อย่าบอกว่าเจ้าดินจะหว่านโบนะ ไอ้โบได้อะไรวะน่ะ อะไรโบ เปลือกกล้วย เปลือกกล้วยแห้ง อ่ะ อืม แล้วดินก็เต็มตัวโบนะครับ บีเกิลเป็นหมาแบบไหนเนี่ย ท่านผู้ชมใครรู้คอมเมนต์เนี่ยมันเลี้ยงง่ายหรือเปล่าแล้วเราต้องเลี้ยงอะไรแบบไหนใช่ไหมโบ ทางร้านเขาก็ดีดีนะครับเขา เรียกโบตั้งแต่เรายังไม่ไปซื้อ ยังไม่เอาออกจากร้านอ่ะจนมันจำชื่อตัวเองได้แต่ตอนนี้รู้สึกมันจะไม่สนใจเรา ใช่ไหมโบตบหัวนี่อย่างเงี้ยนะ อืมเอา สนุกกับเปลือกกล้วยเปลือกกล้วยเพื่อนรัก แล้วคนนี้ล่ะ คนนี้เอาแป๊บเหล็กมาทำไม นี่นายก็เอารถดำคันนี้มาสีฟ้านี่ เงี้ยเงี้ยก็ผ่านไปนี่ โบทำอะไรฟาน ฟานดูดิโบทำอะไร เดี๋ยวก็หมดแรงนะครับสเต็ปนี้ หัวอาหารดีๆไม่กินนะครับกินข้าวปลาทูนะไอ้โบนะ มันใช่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  เขาว่าบีเกิลฉลาดจริงหรือเปล่านะครับ เคยดูคอมเมนต์ <laughs> มาไปนู่นไหม แต่หูมันใหญ่ดีจริงๆนะชอบชอบหูมันเนี่ย อ้าวฟานได้ของเล่นใหม่อีกแล้ว อะไรเลยครับ เอาเอาเอาให้ป๊าป๊าทำไม ทำไม เอาให้ป๊าป๊าทำไม นี่เป็นไงเอามาแล้วมาแล้ว โบมาแล้วได้เปลือกกล้วยมาด้วยเออเอาเอาเอาเข้าไป ไม่เล่นกับฟานนะลูก พ่อจะแกล้งโบนี่ นี่ไงอ่ะฟานเอาเออ เอาโยนทิ้งฟานโยนทิ้ง เป็นไรคันหัว อ่า โอเค เห็นกองดินตรงนั้นไหมนะครับขี้ไอโบ <laughs> ฟานทำอะไรลูก เออเอาเข้าไป ลิงปะทะหมาเลยเนี่ยหรือยังไงเนี่ย ทำอะไรกันฮะ อย่าระวังหัวฟานระวังหัว อย่าอย่าดินตรงนั้นไม่เลย เดี๋ยวพ่อจะบอกโนโนนะ ไปไหนนั่น เอาปีนปีนทำไม อะ เอาตูดตูด <laughs> ใส่ใส่เต็มตูดเลย สรุป ทั้งสองจะไม่เล่นด้วยกันจริงนะ หรือจะเล่นหรือเบื่อกันแล้ว เบื่อกันเร็วเกินเอาแล้วเอาแล้วนะครับเอาแล้ว <laughs> ฟานจับโบไม่ทัน อืมเอากับเขาสิ ไปไหนอีกแล้วนั่น โบตามฟานนะครับจังหวะนี้ ฟานฟานหนี ไอโบก็ตามนะ <laughs> ปีนขึ้นไปทำไมล่ะลูก แล้วมองอะไรนั่น โอ้ย ฟานทรายเต็มหน้าเลย จับทรายแล้วก็มาปัดหน้าตัวเองใช่ไหม อีอีอะไรล่ะ เอาโบโบทำอะไรนั่น นี่คือสระว่ายน้ำส่วนตัวฟานฟานนะครับ ฟานไม่เล่นลูก ทำอะไร จะกวาดบ้านเหรอ เออ เอา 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 มันกวาดไม่ได้ฟาน เดี๋ยวดินก็เต็มหัวหรอก อ้าวโบ น้ำใส่ให้ดีๆไม่กิน มากินอะไรตรงนี้ เจริญพรชีวิต อืม มีเสียงด้วย ออกออก อืม อร่อยไหมมึง <laughs> หิวน้ำเหรอโบ เออว่ะ โบหิวน้ำจริงด้วย เอาโอเคนะครับ ถ้างั้นฟานฟานขอตัวไปกวาดบ้านก่อนนะครับ <laughs> อุ้ย บีเกิลนะครับ บีเกิลแท้ๆ อืม แรมโบ้ อุ๊บอ๋อ แล้วนี่ล่ะ สมาชิกเก่าแก่